ตอนนี้ก็คือรอแก๊ปพารุ่นหนับขึ้นรถบอกนี้ปังแน่นอน
Vlog นี้คือสนุกที่สุดแล้ว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะพีกำลังเตรียมตัวไป งานแต่งนะครับของพี่เนย ตอนนี้นะฮะกำลังแบบรีบเตรียมตัวเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยค่อนข้าง late แล้วงานนะเริ่มหกโมงเย็นนะฮะแต่ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นเกือบครึ่งแล้วเดินทางไปที่โรงแรมคาเพลล่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะ late นิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่งานแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปพี่พัดพี่แชมพู
หรือเปล่าที่เห็นนะ
ทุกคนตอนนี้นะฮะอยู่ในงานแล้วอยู่กับพี่ปุยฝ้าย <laughs> นี่มีการตกแต่งนะฮะอันนี้เป็นด้านนอก ตอนนี้นะฮะเรากำลังรอถ่ายรูปกับพี่เนยกับพี่ปาล์มอยู่ เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เรากำลังรอเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะฮะเดินมาเต้นๆๆๆแล้วก็ไปขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
너의 뒤에 서 있을게. Beautiful life. 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 Beautiful your heart. It's beautiful life. 언제나 널 지켜줄게. It's beautiful life.
ตอนนี้นะฮะเราออกมาข้างหน้ากัน มีงานมาถ่ายรูปกันเล็กน้อย ทุกคนเมื่อกี้นะฮะเราไปถ่ายรูปกันจนเขาโยนดอกไม้ก็เสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เป็น after party แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ งานเลิกแล้ว
หลังจากนั้นกูบอกว่าขอโทษนะ
วันนี้คนที่น่าสงสารที่สุดคือน้องพีทนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ คือถ้าสมมติว่าไปงานแต่งนะคะ ถ้ารู้ว่าตัวเองจะเมานะคะ อย่าขับรถมานะคะ อย่านะคะข้อห้าม ไม่งั้นจะเป็นภาภาระ
รอก่อน
เรียกตัวเองว่าพาอะไรดีคะ
ไม่ใช่นะกูเรียกแกไป
มึงไม่ได้ ตอนนี้คือรอแก๊ปพารุ่นหนักขึ้นรถ
ไม่ไม่เอางี้ดีกว่า ระหว่างไปหาฟุกที่บ็อกสเปซกับกลับไปที่พักเลยอยากไปไหน
รุ่นหนามรู้
เข้าไม่ได้มีกุญแจ
จบกูบอกให้มึงเลือกว่าถ้ามึงกินข้าววันนี้มึงจะไม่ได้กิน
ตอนนี้คือถ้าไปกินข้าวอ่ะกับรถหนามอ่ะไม่มีอีนี่แล้วอีเนี่ยคือตัวหลักกับรถหนามแล้ว
รถหนามกูให้โอกาสมึงสามรอบ
อันไหนโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไว้ที่ไหน
โทรศัพท์กู
บนรถ
รถมึงเหรอมึงเดี๋ยวแบบ รุ่นหนามมึงมีโอกาสเป็น last time ครั้งสุดท้ายมึงต้องเอาโทรศัพท์ไว้ในไหน
มันสูตร
เออ แล้วห้ามวางไว้ที่ไหน
บนรถ
เออ เก่งมากอะแปลว่ามึงถึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มึงแล้วพี่กู vlog กูก็คือ
vlog นี้ปัง
vlog นี้คือสนุกที่สุดแล้วไป
บ๊ายบาย
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะ ไปนครปฐมแล้ว
อ้าว ไอ้นี่ไม่ได้
อะไรมาบอกด้วยนะ
บ๊ายบายพี
บ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลาสองอ่าตีสองยี่สิบนะฮะ แล้วก็ขออาจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าแบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์แล้วไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย